สวัสดีครับรอบเย็นนะครับ นี่เราจะไปชลบุรีเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราอยู่โฮมโปรบางพลี เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จครับ เติมน้ำมันเต็มถังก่อนไว้วิ่งงาน ถังหนึ่งจะวิ่งได้ประมาณ3 วันครับ จันทร์อังคารพุธพุธต้องเติมนะพุธเย็นต้องเติม พอระยะทางประมาณ ไปกลับประมาณ170 โลต่อวัน ต่อเที่ยวนะครับ ถังหนึ่งประมาณ600โลครับ600กว่า500เหลือ ระยะทางประมาณ100 โลแล้วก็ต้องรีบเติมแล้วครับเหลือขีดหนึ่งก็ต้องรีบเติมแล้ว พอวิ่งงานทุกวันนะไม่ได้หยุดนะครับ วิ่งเฉพาะช่วงเย็น เช้าไม่ได้วิ่งนะครับ แต่เสาร์อาทิตย์วิ่งเช้าเย็นนะ อยู่โฮมโปรบางพลี ดูบรรยากาศครับ อยู่โฮมโปรบางพลี เย็นนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดขึ้นมานะครับ ทำท่าฝนจะมาอีกแล้ว กลางวันไม่ค่อยมีฝนนะครับ มีกลางคืนครับ มีช่วงเย็นแล้วก็มีช่วงก่อนเช้านะ ตี 4 ตี 5 ตี 3 ตี 4 ตี 5จะไปชลบุรีเหมือนเดิมครับ ขึ้นสะพานกลับรถ วันอาทิตย์ครับการจราจรเริ่มกลับมาคนกลับมาทำงานแล้วนะพรุ่งนี้เช้าเริ่มงานกันแล้วครับ คนส่วนใหญ่ครับ ก็ยังมีบางส่วนก็ต้อง ยังทำงานอยู่นะครับวันอาทิตย์ กลับรถบนทางด่วน ทีนี้อากาศดีนะ ไป ชลบุรีไปชลบุรีครับ เย็นนี้ไม่มีรับเข้านะ ตีป่าไปรับออกมา ตอนนี้ 6:26 แล้วนะครับ ใช้เวลาขับรถประมาณ50 นาทีนะครับ ไปถึงชลบุรีประมาณ50 นาที เพราะอยู่นี่มันกม 10 กม 11แล้วนะครับ เพราะชลบุรีมันแค่55 56 กิโลครับ ก็เหลือระยะทางแค่40 กิโลเองครับ พอจากบ้านมาบางนามาก็56 โลเข้าโรงงานไปอีกก็ประมาณสัก5 กิโลก็ประมาณ60ไป60กลับ60ครับ แต่ที่ส่งปกติส่งถึงบางกะปิก็บวกไปอีก20 โล ไปกลับ40 โลครับ ก็ตกประมาณ160ถึง170ต่อเที่ยวนะครับต่อวันที่วิ่งอยู่นะ ระยะทางก็ระยะเวลาวิ่งก็ประมาณ ถ้ารถไม่ติดก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ชั่วโมง15 นาทีชั่วโมง20 นาที ขากลับมาก็ประมาณนั้นนะแต่ถ้ารถติดก็มี2 ชั่วโมงกัน ต้องคอยดูนะครับว่าถ้าวันไหนฝนตก วันไหนฝนตกรถติดแน่นอน ดูบรรยากาศยาวๆไปแล้วครับ ดูบรรยากาศ เราเดินทางไปชลบุรีนะครับ อันนี้เป็นขาออกชลบุรีนะ ขาเข้าชลบุรีแล้วก็เริ่มเยอะมา เราวิ่งล้อซ้ายไปเรื่อยไม่ได้รีบ ช่วงนี้ทางยังใช้ได้อยู่แต่พอเลยบางฉลงไปแล้วต้องวิ่งขวา เพราะเลนซ้ายกับเลนกลางมันเป็นหลุมเป็นบ่อ ช่วงนี้ทางยังดีอยู่ เพราะตัวนี้มัน4 เลนอยู่ แต่พอถึงบางฉลงที่เป็น3 เลน ทางจะเริ่มบีบลงเหลือ3 เลน แล้วก็3 เลนยาวไปถึงชลบุรี ชลบุรีเลยครับ ช่วงนี้จะเป็น4 เลนอยู่นะ จะถึง3เลนแค่ตรงบางพลีน้อยนะพอถึงเวลโก พอเลยเวลโกไปแล้วก็เป็น2เลนไปจนถึงชลบุรีนะ2เลนนะ ไม่ใช่3เลนยาว2เลน ทางจะบีบลงมาเหลือแค่3เลนแล้ว จาก4เลนจะมาเหลือ3เลน3เลนจะไปเหลือ2เลน พอเข้าชลบุรีก็เป็น3เลนอีก พอบายพาสก็เป็น3เลน ถ้าเข้ามอเตอร์เวย์ก็เป็น4เลน ช่วงนี้รถติดจะติดอยู่ช่วงนี้นะ เพราะว่าจาก4เลนมาเหลือ3เลน แล้วก็จะติดหน้ามอหัวเฉียวอีก ตรงสะพานตรงยูเทิร์นกลับรถ มอหัวเฉียว เพราะสะพานตรง กลับรถตรงกม.16มันรถติด แต่วันอาทิตย์ก็ไม่ติดเท่าไหร่ วันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เท่าไหร่แต่วันธรรมดานี่ติดมากเลย ช่วงเวลาใน6 โมงกว่าขึ้นไปนะครับรถเริ่มติดเพราะโรงงานเลิก5 โมงกว่า5 โมง 5 โมงครึ่ง6 โมง ทุ่มหนึ่ง โรงงานเริ่มทยอยเลิกแล้วก็2 ทุ่ม เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวออกขวานะเพราะว่าตรงนี้เลนซ้ายมันถนนไม่ดี เลนซ้ายกับเลนกลางถนนไม่ดี คนแถวนี้เขาจะรู้กัน คนที่ใช้รถพื้นที่นี้จะรู้กัน ต้องออกขวาแล้ว ซ้ายกับกลางถนนขรุขระ แต่พอเลยนี่ไปก็ถนนดีนะ พอเลยจากยูเทิร์น พอข้ามสะพาน ข้ามคลองไปก็ถนนดีแล้ว ดียาวไปจนถึง โรงพยาบาลรวมชัยนั่นแหละครับ แล้วก็มีช่วงที่ทำสะพานกลับรถอยู่ถนนขรุขระอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนถึงบางพลีน้อย ช่วงเย็นๆแถวนี้ครับจันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์รถจะแน่นอยู่ช่วงนี้ คนออกเลี้ยวขวา ออกขวามาเพื่อจะยูเทิร์นครับ รถมาทางตรงก็มาชะลอ ติดเป็นแถวเลยครับเนี่ยรอยูเทิร์น พอยูเทิร์นได้แค่ทีละคันนะ ยูเทิร์นมันเล็กนะ แต่ขาเข้าไม่ติดเพราะขาเข้ารถฝั่งนู้นมันรถเยอะ ยูเทิร์นมีช่องเดียว ไปทีละคัน ก็เลยทำให้รถชะลอ ชะลอเยอะด้วยครับวันจันทร์ถึงศุกร์เยอะมากเลย นี่พอเลยนี่ไปก็ถนนก็เริ่มดีแล้ว เพราะที่คนไม่ยอมมากลับรถตรงนี้เพราะมันไกลนะครับ เกือบกิโลนะครับนะจากตรงจากยูเทิร์นนั่นมาถึงยูเทิร์นนี้ วันนี้วันอาทิตย์นี้รถโล่งนะครับ รถโล่ง แต่วันธรรมดารถติดมากเลยไหม ครับขอบคุณครับมีความสุขวันพักผ่อน มีความสุขในการใช้ชีวิต ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีโชคดีครับมีความสุขวันพักผ่อนครับสวัสดีครับ